สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนได้เลยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแก่คุณ กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย วันนี้มาปลูกดอกไม้นะครับ วันนี้นี่ครับ ปลูกดอกดาวเรืองอีกแล้ว นี่ครับ ตอนนี้กำลังปลูกดอกดาวเรืองกันอยู่เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่าจะปลูกได้กี่นานวันนี้ <coughs> มากันเลยครับ มาปลูกดอกดาวเรืองด้วยกันนะครับทุกคน วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็เป็นวันแห่งความรักนะครับทุกคน เราจะรักเงินเมียไปเลยเที่ยวนะครับวันนี้ ปลูกดาวดอกดาวเรืองเด้อพี่น้อง
ปลูกอีกแล้ว
คลิปที่เราทำเสร็จไปก็หมดแล้วนะครับ ดอกดาวเรืองเรา ขายเบิดแล้วครับ ขายหมดแล้วนี่ก็ปลูกใหม่
งานทาสขายงานทาสหมดแล้ว
ขายงานทาสแต่ไม่มีงานทาส ปลูกใส่งานทาสแต่ไม่มีงานทาสแต่กับเบิดครับพี่น้อง ปลูกบักหลายหนึ่ง
มีมีคอมเมนต์ด้วย
เกือบลุบครับ ถ้าบ่ค่าจะผ่านนะลุบแล้ว
ห้าสิบพันเรียกว่าลูก
วันนี้วันที่สิบสี่ กุมภาเราจะทำอะไรดีครับ ต้อง
ลองลอง
มีแนวเซอร์ไพรส์สาวเจนนะครับ
งั้น
จักบ่าวพี่กับจักสิเอาหยังให้นอคันมีกับมีบักพร้าวแล้วครับพี่น้อง สิเอาบักพร้าวแล้วครับมาให้สาวเจน
<laughs>
กำลังฮิตว่ะ
กำลังฮิตกำลังฮิตบักพร้าวเด้ ดังดังบักพร้าว ขนมจีนเราวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ สองถังด้วยพี่น้อง สองถังเลยวันนี้ขายดีมาก
ข่าวกำลังฮิตถึงอยู่ละที่
ฮะ
ถึงอยู่วะ
ถึงเขียนเป็นสัน
ที่แขนยาว
ไปมีครูกะอันนั่นเด้อพี่น้อง หาของอันไปให้บ่าวพี่กะบ่มีหยังหลายก็สิเอาดอกดาวเรืองนี่แหละไปให้สาวเจ็ด
จักสองดอก
สองดอก มื้อนี้ขอสองดอกพอ ดอกดาวเรืองเด้อพี่น้องอย่าคิดหลาย ดอกกุหลาบบ่มีครับ เอาดอกดาวเรือง พากันไปเที่ยวไสน้อครับ ไปเที่ยวไปเลาะไสน้อเฮานี่
กุมภาวันวาเลนไทน์
นี่ครับ บรรยากาศดีเหมือนเดิมครับ บรรยากาศก็คือเก่าครับพี่น้อง นี่ตอนนี้ตะลองตะลองกับมันขนาดครับบ่ได้อยู่ได้เซา อันนี้ปลูกใส่สงกรานต์แม่นบ่ตะลอง
แม่น
อันนี้ก็ปลูกใส่สงกรานต์นะครับ เอาไว้ขาย งานสงกรานต์
สุดยอด เออ ที่
ปลูกเบิดนี่เลยบ่ตะลอง คือสิปลูกเบิดนี่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล สี่หก
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
ปลูกครับประมาณโมง
มาอยู่บ่ นี่ก็น้ำออกบ่อแล้วนะครับพี่น้อง
บ่ค่อยก็ได้ดอกดาวเรือง
หืม เอากุหลาบอีกเลยนี่คือเอา เหล้าขาวขวดหนึ่ง ถามเพิ่นว่าสิมาอยู่บ่ ขี้ตมติดตีนแล้ว ขอถอดถุงตีนก่อนนะครับทุกคน ถุงตีนจะเปื้อน นี่ไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ตอนนี้ก็จะปลูกผสมกันครับ ก็จะมีผักบุ้งด้วย ผักบุ้งดอกดาวเรืองนะปลูกสลับกัน นี่ครับพื้นที่ปลูกของเรา บรรยากาศก็ด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็ทำข้าวนาปรัง ไม่ใช่นาปีนะครับ นาปรัง
นาทีไม่ใช่มาฟัง
นาเป็นปีครับ นาน นานเป็นปี
อ้าวไง ปลูกอีกเด้อเด้พ่อใหญ่ใส่สงกรานต์ท่านอยู่อ่ะ
โอ้ย
นี่พ่อใหญ่
ฮะ
ท่านอยู่บ่สงกรานต์เนี่ย
โอ้ยหมดท่านเลยเนาะ
ฮะ
เดือนกว่า ทันอยู่นะ
อู้เหลืออีกสองเดือน
สองเดือน สองเดือนครึ่ง เห็นไหม
เคยว่าคือสิท่านอยู่นะ สองเดือนกว่าสิ
มันยังสองเดือนกว่ามันก็ เจ้าว่าสิท่านอยู่บ่จักมันก็ไล่ทั้งเบี้ยมันหมดเลย
เออก็เป็นสามแหละ
เก้าสิบมื้อ
ครับ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ล็อตใหม่ครับกำลังขึ้นเลย นี่ นี่ก็มีอยู่สามนานนะครับ อันนี้ก็ร้อยละ ตอนนี้ราคามันก็ตอนนี้ก็ร้อยดอกต่อแปดสิบบาทนะครับนี่ เขาก็จะมาเก็บเองนะครับ ลูกค้าก็จะมาเก็บเองเลือกแบบนี้เลย เขาก็จะเอาแบบนี้ไปไหว้นะครับ นี่เขาเรียกว่าร้อยละร้อยละแปดสิบบาทนะครับ ต่อดอกนะครับ
ร้อยดอก
ร้อยดอกต่อแปดสิบบาทนะครับ นี่กำลังออกดอกเลยครับ ครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำธุระต่อก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ